เข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับผม เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับผม ปีหกสาม คันนี้รอเล่มนะครับ รอเล่ม สี่สิบห้า วันทำการนะครับ รับประกันได้เล่มชัวร์แน่นอน ห้าเจ็ดศูนย์สอง ก็ออกแบบมาสำหรับงานไร่นะครับผม เบียดหน้าเบียดหลังจัดเต็มมาเลยคันนี้ครับผม ยางหน้า เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ ยางหลัง สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับผม ฐานเป็นฐานหกใบยี่สิบสี่ ตราช้าง หลังคามีแตกนิดนึงครับ เครื่องเกียร์แจ๋วเครื่องเดิม เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ ยางหน้าหลังใช้กันยาวครับ สีสันเดิม ห้าเจ็ดศูนย์สองครับผม รถตัดท่อนแล้วนะครับผม เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ รุ่นนี้ตัดท่อน อ่า เป็นเรื่องปกตินะครับผม พอดี อ่า รุ่นนี้เป็นคลัตช์ผ้าใบ ค่อนข้างจะหมดเร็วนะครับ คันนี้ตัดท่อนที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์จัดการให้ เลขไมล์สองพันครับผม สองพันสี่สิบเอ็ดครับ บันท้ายเงียบมากครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับผม สภาพพร้อมใช้ เครื่องแจ๋ว พร้อมใช้เครื่องแจ๋วครับผม สวยๆ ท่านใดหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม